มีคำถามนะครับ หูฟังที่ดีควรจะได้รับการ burn ก่อนหรือเปล่านะครับ และหูฟังของ LG Tone Free เนี่ยน่าใช้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้ไปเกือบเดือนแล้วแหละนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ทั้งหมดให้ฟัง สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับของช่องในปี 2021 เลยนะครับ หลักๆนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแบ่งปันในเรื่องของการ burn หูฟังนะครับ และอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของ หูฟัง Tone Free นะครับ ซึ่งผมได้ใช้มาเกือบเดือนนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวให้ทุกๆคนได้ฟังนะครับ พูดถึงเรื่องของความหมายของการ burn หูฟังนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่หูฟังนะครับที่มีการ burn นะ อุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยมันก็จะมีการ burn นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นการ burn ยกตัวอย่างเช่น รองเท้าที่แบบเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยมันก็ใส่พอดีแหละ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยใส่สบาย เราใส่ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยรองเท้ามันก็จะแบบใส่สบายมากขึ้นนะครับ มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเราใส่กางเกงยีนที่แบบซื้อมาใหม่ๆเนี่ยช่วงแรกๆมันก็อาจจะแข็งๆหน่อย แต่พอใส่ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็แบบใส่สบายมากขึ้น ก็จะคล้ายๆแบบนั้นนะครับ หรือบางคนที่เคยเห็นที่เขาแข่งรถยนต์หรือว่าแข่งมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่าเป็นรถแข่งนะฮะเขาก็จะมีการ burn ยางนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าการ burn หูฟังเนี่ยก็จะเฉพาะเจาะจงในเรื่องของเสียงนะครับล้วนๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรา burn หูฟังไปเรียบร้อยนะครับ เสียงที่เราได้ยินจากหูฟังเนี่ยมันก็จะมีความใสขึ้น มีเบสหนักขึ้น หรือเรียกว่าดึงศักยภาพของหูฟังเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการ burn หูฟังนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยเปิดหูฟังทิ้งไว้นะครับ โดยใช้เสียงเพลงเนี่ยที่มีคุณภาพเสียงเพลงที่สูงนะครับ ใช้เสียงที่แบบเป็น High Res นะครับ High Res ส่วนใหญ่นะที่ไว้ใจได้นะครับสำหรับผมนะก็จะเป็น JOOX หรือไม่ก็เป็น Spotify นะครับ ให้เราติ๊กเลือกที่แบบว่าเป็นเสียงคุณภาพสูง มันก็จะสามารถที่จะ burn หูฟังเนี่ยของเราได้นะครับ ส่วนเรื่องของลักษณะของเสียงหรือว่าสไตล์เสียงเพลงว่าจะเป็นเพลงรูปแบบไหนเนี่ย อันนี้เนี่ยผมว่ามันแล้วแต่เราดีกว่านะว่าเราชอบเพลงแบบไหนเราก็เปิดแบบนั้นดีกว่านะครับ เพราะว่าจากการที่ไปอ่านบทความของ กูรูหลายๆท่านที่เกี่ยวกับการ burn หูฟังเนี่ยก็ บางคนก็จะเป็นอีกเพลงสไตล์หนึ่งนะครับ อีกคนก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอาตามเราสะดวกหรือว่าเอาตามเราชอบเพลงแบบไหน เราอยากจะฟังเพลงแบบไหน ให้ใช้เสียงเพลงลักษณะแบบนั้นดีกว่านะครับ มาพูดถึงเรื่องความดังนะครับ ความดังในตอนที่เราเปิดหูฟังเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60-80% นะครับเปิดไว้ประมาณนั้นนะครับ จะไม่เปิด 100% นะครับ เพราะว่าถ้าเปิด 100% เนี่ย บางทีหูฟังมันอาจจะมีระบบที่ safety ไม่ให้หูฟังแตกนะครับ มันก็จะกลายมาเป็นแบบเราไม่ได้ burn หูฟังอย่างเต็มที่นะครับ ควรจะเปิดที่ 60-80 ก็พอแล้วนะครับ แล้วเปิดนานแค่ไหนนะครับ ความนานเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับตัวหูฟังเองนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหน แต่โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเปิดวันละ 4-6 ชั่วโมงเนี่ย จะเปิดติดต่อกันนะครับ ทุกๆวันนะ วันละ 4-6 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์หรือว่า 2 อาทิตย์ การ burn ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ประมาณนั้นครับในความเป็นจริงนะฮะ ส่วนตัวผมเท่าที่เล่ามาเมื่อกี้นะครับ ว่า burn ยังไงเปิดเพลงอะไรเนี่ย ผมได้ใช้หรือเปล่านะครับต้องบอกตามตรงว่าผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย ถ้าเราซื้อหูฟังมาสักยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซื้อมาสักรุ่นหนึ่งเนี่ย เราก็ซื้อมาปุ๊บก็ใช้เลยนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันเลย เราก็คงไม่ได้แบบประมาณว่าซื้อมาเพื่อที่จะมา burn ก่อน แต่ก็อาจจะมีบางกลุ่มนะครับ บางกลุ่มที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเสียงโดยเฉพาะ อันนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการ burn นะครับ แต่ว่าตัวของแบบผู้ใช้ user อย่างพวกเรานะครับ ใช้เพื่อฟังเสียงเพลง ใช้เพื่อเป็นสายสนทนานะครับ ใช้เพื่อเล่นเกม ใช้เพื่อตัดต่อวิดีโอเล็กๆน้อยๆเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้ burn ขนาดนั้นนะครับ จะส่งผลถึงระยะเวลาในการ burn ระยะเวลาเนี่ยจากอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยมันก็อาจจะ delay เป็น 1 เดือน 2 เดือนนะครับ ก็อันเนี้ยแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมได้ใช้หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ หูฟังหลายๆแบรนด์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เดือนเหมือนกันนะครับ แล้วใน part ของการใช้งานตัวนี้นะครับ หูฟัง Tone Free เนี่ย ก็ผมจะพูดถึงประสบการณ์ตั้งแต่เปิดกล่องเลยแล้วกันนะครับ ในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวหูฟังมาให้เรานะครับ1ชุดนะครับ พร้อมตลับตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมีพวกคู่มือนะครับ วิธีใช้งานว่าเชื่อมต่อยังไงนะครับ รวมถึงใบรับประกันด้วยนะครับ และอีกอันนึงที่เขาแถมมาให้ก็คือสายชาร์จนะครับ USB Type C นะครับ to Type A นะฮะ อันนี้ก็สามารถชาร์จไฟได้เลยนะครับ แล้วในเรื่องของเสียงนะครับ ผมรู้สึกว่า ตัวหูฟังตัวนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะให้เสียงที่ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดกล่องเลยนะ คือถ้าเป็นหูฟังรุ่นอื่นๆที่ผมได้ลองใช้เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องฟังไปสักระยะหนึ่งใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะต้องใช้การเบิร์นเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันจะมีเบสตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับมันจะมีเบสแล้วก็เสียงใสตั้งแต่ครั้งแรกก็ถือว่าค่อนข้างดีนะถ้าใครซื้อไปเนี่ยแล้วมีประสบการณ์เหมือนผมเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันมีเบสตั้งแต่ครั้งแรกนะครับผมคิดว่านะครับที่เขามีเบสตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็เพราะเขาเนี่ยได้รับการปรับจูนนะครับโดย Meridian นะซึ่ง Meridian เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับโดยเฉพาะนะเขาก็จะมีการปรับจูนให้หูฟังเนี่ยมีเสียงที่ค่อนข้างไพเราะนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปเนาะก็คืออย่างแรกนะครับให้ลองใส่แล้วก็ลองเปลี่ยนจุกหูฟังก่อนนะครับเพราะว่าไอตัวจุกหูฟังเนี่ย คือที่เขาให้มาตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยใส่ปุ๊บแล้วมันหลวมนะครับตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยหูฟังนี่มันทำไมหลวมจังเลยนะครับใส่ไม่ค่อยสบายนะปรากฏว่าพอเปลี่ยนเป็นตัวไซส์กลางปุ๊บนะครับโอ้โหคราวนี้คือแน่นใส่สบายแล้วก็ เวลาที่ผมเอาไปใช้งานข้างนอกจริงๆจังๆเนี่ยอย่างเช่นตอนกินข้าวเนี่ยปกติหูฟังเนี่ยเวลากินข้าวมันจะหลุดนะครับแต่ไอตัวเนี้ยกินข้าวไปด้วยนะครับแล้วก็เสียบหูไปด้วยเนี่ยมันไม่หลุดคือผมค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับกับเรื่องนี้เนาะ แล้วในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับคือเพื่อนๆสามารถที่จะเปิด ตัวเนี้ย เปิดตลับมันขึ้นมานะครับแล้วก็ ใช้คู่กับมือถือของเรานะครับถ้าเกิดว่ามือถือของเรากับหูฟังเนี่ยมันห่างกันไม่เกิน1เมตรนะครับมันก็จะมีระบบเด้งเตือนเลยนะครับว่าคุณจะเชื่อมต่อหูฟังกับ มือถือของคุณหรือเปล่านะครับก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกนะครับใช้ได้ทั้งมือถือ Android แล้วก็ใช้ได้ทั้งมือถือ iPhone เลยนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้เปิดปุ๊บเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆเนี่ยมันไม่เด้งเตือนนะครับไม่มีเด้งเลยว่าเฮ้ยมือถือจะเชื่อมต่อหรือเปล่านะครับผมแนะนำว่าให้กดตัวปุ่มข้างๆนี้นะครับ ค้างไว้สัก2วินาทีนะครับมันก็จะแจ้งเตือนนะครับมือถือของเราคล้ายๆกับตอนที่เราเปิดปุ๊บแล้วก็มันเด้งเตือนแบบนั้นเลยนะครับแบบเดียวกันนะครับ หรือถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบลูทูธปกตินะฮะก็เข้าไปที่มือถือของเราแล้วก็ไปกดค้างไว้ที่ปุ่มบลูทูธนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่ออันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับแล้วหลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ประการแรกนะครับถ้าใครที่ใช้ Android เนาะ เราก็สามารถที่จะใช้ Google Assistant ได้เลยนะครับโดยการที่ กดคลิกนะครับ ตอนตั้งค่าว่าให้เขาเนี่ยเป็น Google Assistant นะครับ Google Assistant เนี่ย มันทำหน้าที่ก็คือเหมือนกับว่าคล้ายๆกับผู้ช่วยพิเศษนะอย่างเช่นเราอยากจะให้โทรไปหาคนนั้นโทรไปหาคนนี้ ขอให้มือถือของเราจับเวลา หรือว่าขอให้มือถือของเราเนี่ยค้นหาข้อมูลนะครับ ก็สามารถทำได้เนาะตัวนี้เนี่ยเราก็กดค้างไว้แล้วก็พูดนะครับ มันก็จะเป็นการใช้งาน Google Assistant นะครับ กดปุ๊บแล้วก็พูดนะครับ แล้วก็ปล่อยมันก็จะทำงานนะครับ ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ นอกจาก Google Assistant นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชัน ซึ่ง จริงๆมันสามารถใช้งานได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของผมนะ คือผมก็ได้ใช้งานแค่อย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือ Find My Earphone นะครับ คือหูฟังตัวเนี้ยผมใช้ฟังนะครับ ตอนที่ผมนอนหลับนะ ผมฟังพวก ASMR กล่อมให้นอนอะไรอย่างเงี้ย ตอนเช้ามาหูฟังมันก็จะหายนะครับ ใช้ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ให้แจ้งเตือนว่าหูฟังตัวเนี้ย หูฟังของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะ มันก็จะทำให้หูฟังของเราเนี่ย ส่งเสียงดังนะครับ เสียงดังปิ๊บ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 นะครับ แล้วก็เราก็จะรู้ว่าตำแหน่งของหูฟังที่มันตกไปหายไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือข้อดีที่ผมได้ใช้จริงๆนะฮะ ก็มีเรื่องเดียวนะครับสำหรับแอปของเขานะ จริงๆมันใช้งานได้อย่างอื่นด้วยนะ มีเปิดเพลงอะไรด้วยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆได้ใช้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมก็ได้นะฮะ ส่วนตัวผมได้ใช้แค่นั้นจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของปุ่มกดนะครับ ถามว่าใช้งานดีไหมนะครับ ผมว่าไอ้ปุ่มกดเนี่ยมัน ถ้าเป็น Google เนี่ยเชื่อมต่อกับ Google อันเนี้ยใช้งานได้นะครับ Google Assistant เนี่ยเรียกคล้ายๆกับ Siri เลยนะครับของ iPhone เรียกใช้งานเนี่ยมาตลอด แต่ถ้าเกิดว่ามีคนโทรเข้ามานะเรากดปุ๊บรับสายเนี่ยบางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดนะฮะ อันนี้คือผมก็ค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันว่า ซอฟต์แวร์ของ Google เนี่ยทำมาดีกว่าของตัว LG ด้วยซ้ำนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเฉพาะตัวของผมที่ผมได้มาหรือเปล่านะครับ ของเพื่อนๆจะเป็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมนิดนึงแล้วกันว่าเฮ้ยมันมีปัญหานี้หรือเปล่านะฮะ การใช้งานตัวปุ่มกดนะครับ ก็จะมีกด 1 ครั้งรับสายใช่ไหมถ้ามีคนโทรเข้ามากด 1 ครั้งวางสายนะครับ กดค้างไว้แล้วพูดเนี่ยจะเป็น Google Assistant นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ส่วนถ้าเวลาเราดู YouTube นะครับ ดูหนังดูคลิป หรือว่าฟังเพลงเนี่ย เรากด 1 2 3 เนี่ย มันก็จะเป็นการ next นะครับ หรือว่าไปในเพลงต่อไปไปในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ นั่นแหละก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ มีแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วเรื่องที่ผมชอบนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาที่เราฟังเพลงนะครับ แล้วเราเอาหูฟังออกเนี่ย ไม่ว่าจะสองข้างหรือว่าแค่ข้างเดียวเนี่ย ตัวเพลงเนี่ยเขาจะ pause ไว้นะครับ หรือว่าพักเพลงไว้ หนังก็เหมือนกันนะครับใน YouTube หรือว่าในคลิปต่างๆนะครับเวลาเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดให้ด้วยนะครับอันนี้จะค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์ที่แบบว่าตรวจจับด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้เราเอาหูฟังอยู่ในหูหรือเปล่าอันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะชอบนะครับฟังก์ชันนี้เนาะแล้วหลังจากที่เราใช้นะครับเวลาที่แบบว่าเราถอดออกมานะฮะเราใส่เข้าไปในตลับเนี่ยมันจะมีไฟสีออก ม่วงๆน้ำเงินสีฟ้านะครับเรียกว่าเป็นแสง UV เอาไว้สำหรับฆ่าเชื้อนะครับแบคทีเรีย อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เขาเสริมเข้ามานะฮะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้หูฟังที่แบบว่าเฮ้ยฆ่าเชื้อนะฮะฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรเงี้ยตัวเนี้ยก็สามารถทำได้เนาะส่วนเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยผมได้ลองใช้นะครับคือเกินวันแน่นอนนะครับอย่างตัวของเขาเนี่ยผมใช้เล่นเกมนะครับ ROV ตัดต่อวิดีโอนะครับแล้วก็ ดูคลิปนะครับฟังเสียงจากคลิปวิดีโอนะครับจาก YouTube เนี่ยก็คือได้ประมาณสัก4ชั่วโมงนะครับแล้วก็กลับมาชาร์จแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ไม่ได้ดูยาวขนาดนั้นนะครับมันก็จะสามารถที่จะ standby แล้วก็แบบอยู่ได้ทั้งวันนะครับรวมถึงเวลาที่เอาไปชาร์จแบบนี้ปุ๊บแล้วกลับมาใช้ใหม่เนี่ยมันก็จะยืดอายุมันได้นะครับ บทสรุปนะครับสำหรับตัวหูฟัง Tone Free นะครับที่ผมได้ลองใช้เนี่ยคือสิ่งที่ประทับใจอย่างแรกก็คือเรื่องของเสียงที่มันใสเคลียร์นะครับแล้วก็เบสที่มาตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ได้แบบ burn หูฟังเลยนะครับอันนี้คือชอบมากๆนะครับรวมถึงตัวที่แบบว่าดึงออกจากหูปุ๊บแล้วก็มัน pause เพลง pause หนังที่เราดูเนี่ยให้อันนี้คือชอบมากๆนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยอันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับถ้าใครที่เล็งแล้วก็อยากได้สเปคประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมว่าตัวหูฟัง Tone Free เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับแล้วก็อันเล็กด้วยแล้วก็ใส่ไว้ในหูเนี่ยมันไม่หลุดง่ายๆด้วยนะครับส่วนถ้าจะมีข้อเสียก็คือเรื่องของเวลาทัชเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยตอบสนองสักเท่าไหร่แค่นั้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ Google Assistant เนี่ยอันเนี้ยใช้งานได้แน่นอนนะครับประมาณนั้นนะครับผมถ้าใครที่ กำลังเล็งนะครับว่าจะซื้อตัวนี้ดีไหมนะครับก็ฟังจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ได้ใช้จริงๆก็จะประมาณนี้นะฮะใครที่โอเคก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ใช่นะครับอยากจะได้รุ่นต่อไปอยากจะได้ รุ่นนั้นรุ่นนี้เนี่ยเฮ้ยคอมเมนต์มาบอกผมนิดนึงนะครับเผื่อว่าผมจะหามาลองฟังลองใช้แล้วก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับในการรีวิวจากประสบการณ์การใช้งานจริงเนาะ แล้วถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทั้ง แฟนเพจนะครับ Facebook แล้วก็ทั้งช่อง YouTube ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกับปีใหม่นะครับแล้วก็ขอให้ได้ของขวัญอย่างที่ต้องการนะครับไปละสวัสดีครับ